คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.นกเงือกนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของความรับผิดชอบต่อครอบครัวแล้ว ยังรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการช่วยเพิ่มปริมาณต้นไม้ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของป่า ให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล และเพื่ออนุรักษ์นกเงือกให้อยู่คู่กับป่าอย่างยั่งยืน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือปตท.สผ.จึงได้สนับสนุนโครงการวิจัยเพื่อการอนุรักษ์นกเงือกของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มาตั้งแต่ปี 2550 เพื่อศึกษาระบบนิเวศของนกเงือกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ตั้งแต่ปี 2550 ถึง 2555 คณะวิจัยพบว่ามีจำนวนลูกนกเงือกเกิดใหม่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่รวม 670 ตัว ซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มจำนวนต้นไม้ได้กว่า 700,000 ต้น แต่จะน่ายินดีมากยิ่งขึ้น หากเกิดการสร้างเครือข่ายอนุรักษ์ไปทั่วประเทศ เพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าและจำนวนนกเงือกให้มากขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
การที่เราสนับสนุนงานวิจัย อันนี้ก็เพื่อจะได้อนุรักษ์รักษา เรียนรู้เราก็พยายามสนับสนุนในการเพิ่มปริมาณของการเกิดของลูกนก ก็ในงานวิจัยก็ได้มีการทำโพรงรังที่จะให้นกได้มีการฟักไข่แล้วเลี้ยงลูกอีกจำนวนมาก ปัจจุบันเนี่ยที่เขาใหญ่เนี่ยมีลูกนกเกิดขึ้น 670 ตัว ซึ่งประมาณการว่าตั้งแต่ลูกนกเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งบินได้แล้วก็มีการหาอาหารกันเนี่ยได้เอาพันไม้ต่างๆเนี่ยที่กินไปเนี่ยไปปลูกเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ต้นไม้ประมาณสัก 700,000 ต้นนะฮะซึ่งอันนี้เป็นการประเมินของนักวิจัยนะครับ
คือถ้าหากว่ามีเครือข่ายได้ทุกจังหวัดยิ่งดีใช่ไหมคะเพราะอันนั้นก็แสดงว่าคนไทยเนี่ยเรามีจิตสำนึกที่จะอนุรักษ์ร่วมกันไว้เป็นมรดก ของเราด้วยแล้วก็แน่นอนเราก็เผื่อแผ่ไปถึง ประชาคมโลกด้วย
ปตท.สผ.นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย